ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับสองห้าหกห้านะ กับชุดปั๊มนะครับตัวนี้เป็น ดี ดี ปั๊ม หกร้อยวัตต์นะครับสองแผงนะครับ แผง mono half cell นะครับของ บี คิว สามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับใช้ร่วมกับปั๊ม หกร้อยวัตต์นะครับของ ดี ดี ปั๊ม ตัวนี้เป็น สามจุดแปด คิวนะครับเก้าสิบเมตร หย่อนลึกสูงสุดเก้าสิบเมตรนะครับ เรามาดูน้ำนะครับ ตัวนี้หย่อนไปที่ สี่สิบเมตรนะครับ น้ำก็ออกประมาณนี้นะครับท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ บ่อตัวนี้เจาะไปที่ หกสิบเมตรนะครับ เจาะเมื่อเช้านะครับเจาะแล้วติดเลยนะครับบ่อนี้นะครับ ดูกล่อง control นะครับไฟอยู่ที่ หกสิบเอ็ดโวลต์นะครับรอบอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับ แอมป์อยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ ตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ วัตต์กำลังลดลงนะครับ ประมาณห้าร้อยนะครับโดยประมาณเฉลี่ยนะครับ อุปกรณ์นะครับ เสือกกันฟ้านะครับเบเกอร์ ดี ซี นะครับเหมือนเดิมนะครับ ลงกาวเรียบร้อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์นะครับ ตัว ดี ดี ปั๊มตัวนี้นะครับรับประกันสองปีนะครับ รับประกันสองปีนะครับ ดูแผงนะครับ mono half cell นะครับ สามปุ่ม นะครับ mono half cell นะไม่เห็นนะครับบาร์ ของ บี คิว Solar นะครับ การเก็บสายนะครับเก็บสาย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับเจาะน้ำบาดาลนะครับพร้อมติดตั้งระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เจาะน้ำบาดาลนะครับ มีตั้งแต่ขนาดสี่นิ้วขึ้นไปนะครับสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วนะครับ หรือว่าจะเป็นบ่อทรายนะครับทีมงานเราก็รับทำนะครับ เขตพื้นที่ที่เป็นบ่อทรายนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์เหมือนเดิมนะครับช่างไผ่ครับขอบคุณครับ